คนส่วนใหญ่ไม่ว่าจะทำออนไลน์หรือออฟไลน์ติดพูดคำว่าจะพยายาม คนที่สำเร็จ ย่อมล้มเหลวมาก่อน แต่มันไม่ใช่ประเด็น คนที่เก่งๆที่สำเร็จได้เขาไม่ค่อยพูดคำคำนี้ คนที่เป็นผู้นำระดับโลกหรือคนสำคัญสำคัญในหนังสือพิมพ์ในสำนักข่าวต่างๆ สังเกตนะ เขา จะไม่ใช่คำคำนี้คำว่าจะพยายาม ไอชามีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งมูฮัมหมัดเป็นเจ้านายของอาลีให้ส่งงานสำคัญใน1สัปดาห์ แต่อาลีพูดว่าจะพยายามทำครับ ถ้าตอบแบบนี้ใจลึกๆของอาลีอาจจะไม่อยากทำหรือมีอะไรอยู่เบื้องหลัง มันมีโอกาสมากเลยนะที่งานงานนี้อาจจะไม่สำเร็จตามกำหนดหรือว่าบริษัทเสียลูกค้าก็เป็นได้คำว่าจะพยายามเนี่ยมันมีโอกาสมากๆที่จะล้มเหลวหรือไม่เป็นตามแผน แต่ว่าคนที่เป็นผู้นำคนที่สำเร็จระดับโลก จะไม่ใช้คำคำนี้ เขาจะพูดคำว่าฉันทำได้หรือทำไม่ได้ ใครเคยดูหนังเรื่อง Star Wars บ้างคะ โยดาพูดว่า do or do not no try ทำหรือไม่ทำ จะไม่มีคำว่าจะพยายาม จะไม่มีคำว่าจะพยายามอยู่ในคำพูด สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มทำออนไลน์ จงลงมือทำเลิกใช้คำว่าจะพยายาม และคุณก็จะสำเร็จแน่นอนค่ะ ไอชาขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ด้วยรักและอยากให้ทุกคนเปล่งประกาย